Massimo Moratti เป็นนักธุรกิจชาวอิตาลี ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นอดีตประธานสโมสรฟุตบอลอินเตอร์มิลาน ข้อมูลส่วนตัวและภูมิหลัง วันเกิด สิบหก พฤษภาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สถานที่เกิด เมืองบอสโค ชิเอสโนวา ประเทศอิตาลี ครอบครัว เขามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียง เป็นบุตรชายของอันเจโล โมรัตติ ซึ่งเป็นนักธุรกิจน้ำมันที่ประสบความสำเร็จ และเคยเป็นประธานสโมสรอินเตอร์มิลาน ในช่วงยุคกรานเดอินเตอร์ อินเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ธุรกิจหลัก เขาเป็นผู้บริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Saras Group ซึ่งเป็นบริษัทกลั่นและจัดจำหน่ายน้ำมันข้ามชาติของอิตาลี ซึ่งสืบทอดมาจากบิดา บทบาทกับสโมสรอินเตอร์มิลาน เขาดำรงตำแหน่ง เขากลับมาเป็นประธานสโมสรอินเตอร์มิลานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ด้วยความรักและความผูกพันต่อสโมสรอย่างมาก ตามรอยบิดาของเขา การลงทุน เขาขึ้นชื่อเรื่องการทุ่มเงินส่วนตัวจำนวนมหาศาล มีรายงานว่าราว หนึ่งจุดห้า พันล้านยูโร เพื่อซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์หลายคนเข้ามาสู่ทีม เช่น ronaldo ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ความสำเร็จ ภายใต้การบริหารของเขา อินเตอร์มิลานประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ซึ่งประกอบด้วยแชมป์เซเรียอา คอปปาอิตาเลีย ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ภายใต้การคุมทีมของโจเซ่ มูรินโญ่ นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์ลีก ห้า สมัยติดต่อกันในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ ความผูกพัน เขาเป็นที่รักของแฟนๆอินเตอร์มิลาน เพราะความทุ่มเทและความรักที่เขามีต่อสโมสร เขาเปรียบเสมือนเป็นแฟนบอลตัวยงที่มาเป็นเจ้าของสโมสร เขาเคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสันถวไมตรี แห่งสหประชาชาติ Massimo Moratti ตัดสินใจขายหุ้นส่วนใหญ่ของสโมสรให้กับเอริก ทอเฮีย นักธุรกิจอินโดนีเซียในปี สองพันสิบสาม และขายหุ้นที่เหลือทั้งหมดในปีต่อๆมา เป็นการสิ้นสุดยุคสมัยที่ครอบครัวโมรัตติได้บริหารสโมสรอินเตอร์มิลานมาอย่างยาวนาน